ดูเดือดอยู่ headshot มาแล้ว ตายไป แล้วครับผมสวัสดีทุกท่านเลยผมตอนนี้อยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็หลังจากที่เราได้ดูคลิปเปิดตัวของ Battle Pass ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะไม่มีเสียงนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม แล้วผมก็จะไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ต้องปิดเสียงนะ ถ้าใครอยากฟังแบบมีเสียงก็ให้ไปดูที่ช่องของ Point Blank Thailand ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมเอาคลิปมาเป็น ประกอบตัวอย่างนะครับเอามาประกอบคลิปผมเฉยๆนั่นแหละว่าที่มามันเป็นยังไงอะไรยังไงก็หลักๆ ก็จะประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคครับผมตอนนี้ Battle Pass ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass เนี่ยก็จะได้ลองปืน SS3 ในเลเวล3นะครับผมเลเวล3เนี่ยคุณก็จะได้ปืน SS3 SL ไปนะครับเป็นสีเงินคุณจะได้ไปนะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass นะครับแจกที่อะไร10วันวะเฮ้ย10วัน60วันวะโอ้โห มันแจกเครื่องประดับ60วันนี่กำลังเห็นนะเนี่ย โอเคครับผม Battle Pass ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่18เดือน6 2024นะครับถึงวันที่6เดือน8 2024เดือนก็เดือนสิงหาเลยนะครับประมาณ2เดือนนะครับมีเวลา2เดือนนะครับผมเนาะโอเคครับผมเนาะก็หลักๆของก็จะประมาณนี้นะครับพิเศษหน่อยก็Battle Pass รอบนี้เราจะได้ดาบด้วยแต่ว่าเราจะได้ตอนเลเวล50นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เราก็มาดูกันตรงนี้ครับเลเวล1ก็จะได้ตัวละครถาวรนะครับเลเวล2จะได้ปืน SS3 ไปนะครับ ปืน SS3 นะครับตัวถาวรนะครับแต่เราจะได้แบบตัววันเอาไปทดลองเล่นกันจำนวน1วันนะครับผมเนาะ ส่วนเลเวล3ก็ได้พก เลเวล4ได้มีดคุณในเลเวล5ได้สไนนะครับผมเนาะ ของก็จะประมาณนี้แหละนี่ให้ได้ดูก่อนประมาณนี้ มาที่เลเวล6ก็จะได้คิดได้ที่สับเร็ว 15% นะครับอย่าเรียกสับเร็วเลย 25% ได้ไหม 15% หรอ ดูก็หลงโป๊กอย่างเลย แต่เลเวล7เราก็จะได้สไน M200 นะครับ แล้วก็ Mega HP นะครับผมเนาะ หลักๆประมาณนี้แล้วก็ ใน SC เลเวล8 SC ซีรีส์อะไรก็ไม่รู้เว้ยส่วนเลเวล9เราจะได้หน้ากากนินจานะครับผมเนาะ บวก4นะครับพลังโจมตีแล้วก็บวกทะลุเกราะด้วยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลเวล10จะได้คุณนายไป11ก็ T77 ที่บวกกระสุนแล้วก็อัคนะครับผมอัคซีรีส์อะไรวะ เท่ด้วยนะ ไอ้เกาะ13ก็ได้มีดนะครับแล้วก็ตัวละครเลือด120เนี่ยมาจำนวน1วันนะครับได้ระเบิดได้พกก็จะประมาณนี้ เลเวล16เลเวล17 18นี่19อะไรตัวนี้มาโอเคคุณนายไอทงไอเทมนะครับ ส่วน เลเวล21ก็ประมาณนี้แหละเอ้ยได้ดาบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยว่าได้ดาบนี้ รู้สึกว่า Battle Pass Premium เนี่ยจะแจกของเยอะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะผมรู้สึกว่ามันทุกทีมันจะแค่ช่องเดียวไงรอบนี้รู้สึกมันแจกเยอะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมถือว่าดีถือว่าดี แจกเยอะก็ดีละแจกเยอะดีละแจก ไอเทมก็จะประมาณนี้ อันนี้คือหน้าที่5นะครับผมเนาะต่อไปเราดูหน้าที่6นะครับ หน้าที่6ก็จะมันก็จะมืดๆหน่อยเพราะผมยังเลเวลไม่ถึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับผม แต่เลเวล31ก็ประมาณนี้31ถึง35นะครับ มีนักกงหน้ากากที่77คุณมีคุณนงคุณนายครับผม เลเวล36ประมาณนี้ ของแจกรู้สึกเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคครับเลเวล41ครับผม มี HK แถมให้ด้วย <laughs> นะครับผมเนาะ เราก็ได้ที่ลด speed เร็ว 50% เนี่ย15 วันเลยนะครับ15 วันเดี๋ยวนี้รู้สึกใจป้ำมากเลยแจกไอเทมอะไรนี้ผมชอบแจกอย่างเงี้ยดีมากดีมากแจกอะไรที่มันแบบสมควรแจกเงี้ย GM เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับผมเนาะแจกเลย15 วันโอเคเยี่ยมเยี่ยม เปิดเร็ว15 วันนะครับ โอเคครับก็เลเวล45เราก็จะได้ปืนตัว SS3 ถาวรนะครับแล้วก็ได้ name card นะครับ ส่วนเลเวล50ก็จะเป็นมีดถาวรนะครับผมเนาะ โอเคครับผมได้ต่อเลเวล50นะมีตัวนี้เนาะโอเคก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เราก็ได้ของแล้วล่ะ ของผมก็เปิดมาก็ประมาณนี้ครับผมได้มา5วัน2วัน3วันพอมาเลเวล25แล้วไง แล้วผมเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดของตอนนี้นึงไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่ระบายมันจะรกมันจะรกไม่ใช่แล้วตัวละครก็ถาวรได้มาแล้วก็ผมจะใช้ตัวเลือดร้อยก่อนนะครับผมนะไอ้พวก120ยังไม่ได้เปิดนะยังไม่ได้เปิด ไอเทมก็หลักๆก็ประมาณนี้ ได้เกิดเร็ว 50% มา15วันเดี๋ยวได้นะอีก15วันก็จะเป็น30วันเดือนนึงพอดีถือว่าโอเคแจกของประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ดาวกระจายหน่อยวะเนี่ยดาวกระจาย60วันเลยนะโอ้โห60วันนี่เป็นเรดาร์นะครับเรดาร์ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว60วันแจ๋วแจ๋วใช่ไหมเพื่อมันจะได้เข้าตีมอ่ะใช่ไหมใช่ไหมใช้ดีรอหาเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้ก็ใช้เป็นที่เรียบร้อยละโอเค ไปดู name card name card ไปไหนวะไอเทมสินี่ นี่ name card นะครับเท่นะ name card แล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์โอ้เจ๋วเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเล่น จะเรียกว่าโหมดใหม่ก็ไม่ได้เล่นเดี๋ยวเราไปเล่นด่านใหม่กันดีกว่านะครับด่านยึดจุดด่านใหม่นะครับที่เอาเข้าเกมมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้กว่า โอ้โหคือแบบกว่าที่แบบจะหาห้องนี้เจอนะคือแบบโอ้โหนานมาก มันไม่ค่อยมีคนเล่นอะด่านใหม่ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ ทำไมไม่เล่นกันวะ <laughs> ฮะ ทำไมไม่เล่นกันวะไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เล่นกันนะด่านใหม่นะครับ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวนะผมขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับผมเนาะ โอเคมาละ นี่ปืนใหม่ก็เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงเอฟเฟกต์สวยไหมเอฟเฟกต์สวยไหม เอฟเฟกต์สวยไหมอายึดปะ เฮ้ยขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเดี๋ยวขึ้นไปช่วย ขึ้นทางไหนวะ แล้วขึ้นฝั่งนี้เหรอ อ๋อมันต้องไต่ขึ้นอ๋อก็มีสิทธิ์ที่เราจะตายเหมือนกันนะสินะ ใช่ไหมใช่ไหม เพิ่งเคยขึ้นมานะเนี่ยเอ้าไอ้เชี่ยโอ้โห มัวแต่ดูซ้ายดูขวา คนเล่นเยอะมันก็จะสนุกหน่อยครับหมด อันนี้ผม ห้องนี้เขาสร้างกัน14 คนเองนะ เขาสร้างกันไม่เยอะครับเราอยู่ทีมอะไรวะ เราอยู่ทีมน้ำเงิน เนี่ยมันคนไม่ค่อยเล่นกันผมก็ไม่รู้ทำไมนะ อยู่ข้างบนโอ้โหสวยงามมากบอกว่าสวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้โหไอ้แก๊สลอยมาจากไกลเลยวะ โอ้ยแตกไกลมากเลย ตายไปสิ กระสุน20 นัดเองนะปืนผมเนี่ย สุดนี่ก็เสี่ยงหัวแตกนะครับไม่ใช่ไม่เสี่ยง นี่ใครวะเมื่อกี้เห็นอยู่ ตายไป ใครยิงวะ ถึงกระสุนจะน้อยแต่ 100% ครับ กระสุนน้อยแต่ 100% นะจ๊ะตัวเอง นะจ๊ะนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ดักได้พวกนี้มองได้อะไรได้ ตรงนี้ดักได้อยู่นะเนี่ย อะไรเอ้ยไอ้ขึ้นมาตอนไหนวะเฮ้ยมันยึดอีกแล้วมันยึดอีกแล้ว เอาไประเบิดเอาไป เอาไประเบิด นี่มาตอนไหนวะแล้วผิดมาตอนไหน โอ้โหยากมากข้างบนนะ ไป94แล้ว อย่ามาดักสิวะครับผมเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ทีมเดิมอยู่ทีน้ำเงินนะผม <laughs> ไปไหนแล้ววะ หลบอ่ะหลบอ่ะ ขึ้นเร็วจังวะ ถ้าเราใส่ตัวละครพี่ก็จะเร็วกว่านี้นะครับผม มันขึ้นเร็วจังวะเมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่ข้างล่างอยู่นะ อุ้ยอุ้ยจุ๊บ โอ้โหเกือบโดนว่ะ คนมาเล่นไม่เยอะอ่ะถ้าคนมาเล่นเยอะมันก็จะสนุกอ่ะประเด็นคือผู้เล่น Point Blank อ่ะเอาตรงนะเขาไม่ค่อยจะเล่นอะไรใหม่ๆกันวะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เล่นอะไรใหม่ๆกันวะ เนี่ยอะไรที่มันเข้ามาใหม่ๆก็ไม่เล่นกัน ไม่มีคนเล่นมันก็พอไม่มีคนเล่นมากพอเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นโหมดนี้ไปก็รอนานไม่เล่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็เลยไม่มีอะไรเล่น <laughs> ผมไม่เข้าใจนะทำไมไม่เล่นมันไม่สนุกอ่ะ อันนี้ในด่านในเนื้อเรื่องเลยนะเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยหัวแตกให้คนเล่นผมว่ามันก็มีที่การเปลี่ยนอยู่นะ เปลี่ยนแบบ อันเนี้ยเปลี่ยนแบบยึดจุดจากจุดเดียวให้มันเป็นยึด3จุดไปเลยอ่ะ เอาไป เอ้ยระเบิดไป พอเหอะ <laughs> พกไม่ได้ก็ กลดีกว่านะ
Triple kill.
ออกเพื่อนใช่ไหมตกใจหมด เฮ้ย ชิบหายมาระยะเผาข้นเลย อุ้ยอุ้ยเอามาตอนไหนวะโหโดนปืนทอมสั้นยิง ต้องใส่ยาปาระเบิดมาจะได้ปาให้มันสูงๆตรงนี้ดักได้อยู่ ถ้ายิงโดนไอชิบหายเอ้ย มันยิงไม่โดนนะเพื่อน กระสุนมีอยู่20 นัดเองตัวเอง โดน โอ้โห เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาวะมาเลยเพื่อน เห็นขายิงรอแล้ว เอาโดดขึ้นได้ด้วยวะ <laughs> เพิ่งรู้เนี่ย เอาลวนหมายถึงผมมาลวน ส่วนมันจะหมดเฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยใครวะไปแล้วไปแล้ว คู่ในฟันไปครับยับเลย เฮ้ย แม่นไปพี่ก็แม่นเกิน โอเคพกตายไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แกมันไม่ได้ใส่ฉายาปลามาแน่เลย ถ้ามันใส่ฉายาปลาระเบิดมาที่จะไม่เหลือว่ะนะครับเราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะหาเจอนะ โอ้โหเปลี่ยนเซิร์ฟไปเยอะอยู่นะ คนมันไม่ค่อยเล่นกันอะ มาเจอห้องนี้ดีหน่อยครับผมห้องนี้ก็เกือบเต็มห้องเลยนะ ถือว่าห้องนี้เดือดอยู่เดือดอยู่ Headshot ไปเลย headshot headshot ห้องนี้เดือดอยู่ครับ วัดแจ๋วเลย อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมาเล่นโหมดใหม่กันเยอะๆนะครับ GM มันจะได้มีกำลังใจ ในการทำอะไรใหม่ๆนะมันจะได้ไม่ท้อไง G อ่ะ ประเด็นคือว่าคือมีคนทำแต่ไม่มีคนเล่นเรื่อยหรือว่าแต่ถ้าอันไหนมันขายไม่ค่อยได้ <laughs> เราก็จะเอามันออกไปอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนั้นหลักๆมันก็จะประมาณนี้มันก็จะไม่อะไรกันมาก ไม่ใช่ยิงไม่โดน ไอชิบหายผมอ่ะจะเป็นประเภทนี้แหละเวลากูพูดนะแล้วกูไม่มีสมาธิในการยิงเพื่อน ต้องรอให้แบบยิงได้ก่อน ยิงได้หรือได้ยิงก่อนนะ ระเบิดไป โอ้โหดีนะเพื่อนยิงให้ไม่งั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะเดี้ยงไหม กระสุนมันน้อยนะครับอาจจะต้องทำใจกันหน่อย ชุบชบอ๋อโอเคตายไปแล้วเนาะเฮ้ยอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งไหนไปฝั่งไหนวะเดี๋ยวงงงอนี่ฝั่งน้ำเงินนี่ฝั่งน้ำเงิน โอ้ยโดนหลอยเนี่ยถ้าคนมันเยอะมันจะมัน ถ้าคนมันเยอะมันจะอย่างเงี้ยแหละฆ่าตัวตายตัวฆ่าตัวตายตัวเพราะว่ามันอันนี้กันไงมันยิงกันไปยิงกันมามันสนุกเนี่ยคือความสนุก ใครยิงกูว่าเดี๋ยว นี้ ตายแล้วตายแล้ว อ่ะอยู่ข้างในใช่ไหม อ่ะอยู่ข้างในใช่ไหม เจ้ากระสุนน้อยมาก แรงอ่ะแรงครับแต่แลกมากับจำนวน damage ไอ้จำนวนกระสุนที่น้อยนะครับ น้ำเงินเราไปทีน้ำเงินวะ แดงเรายึดหน่อยเพื่อน เราคง ต้องดักมุมนี้เอาครับ ดักมุมนี้หรือมุมนอกครับ ไหนแล้วตายไหมตายไหมตายแล้วเนาะโอเค โอ้โหชิบหายไม่ไงก็เรามันโดนไม่เยอะอ่ะ <laughs> โอ้โหน้ำเงินเยอะจริงแล้วว่ะ ใครยิงกูวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่เห็นไม่เห็น เอ้า โดนใครวะ อะไรจะบอกว่าปลานี่มันไม่เข้าวงเลยเนี่ย มามุมนี้บ้างนี่ ดักเลยดักเลยเมื่อกี้ใครวะเห็นแวบคนนึงตายไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อ นอ ขึ้นมาทำไม ลงมาก่อนลงมาก่อน กระสุนปืนมันเยอะเอ้ย อัพมันโผล่ไปทำไมเนี่ยข้างบนแล้วใช้สไนก็ถ้าจะเข้าท่า <laughs> ใครยิงไปแล้วเนี่ย เรดาร์นี่ช่วยผมได้บ้างไหม โอ้โหหลับว่ะเอาตรงเรดาร์ช่วยอะไรผมได้บ้างเนี่ยผมอยากรู้มาก ตายไป <laughs> เอามั่งสิเอามั่งผมมาแอบใต้สะพาน สะพานลอยสะพานลอย กด F รัวๆเลย มาไหนยิงนั่นนะบอกเลยโอ้โหเหยียบโดดลงมาเลยไปเข้ามา ตรงนี้เหรอ มาตรงนี้เหรอเก็บสองไว้ไซตรงนี้เล่นสไนได้นะครับ สไนเล่นได้แล้วก็ปืน SS3 เราเล่นได้ด้วยครับปืนนี้ ตรงนี้นะจุดนี้สองฝั่งเลย ข้างบนก็เล่นได้แต่ก็ต้องระวังที่หัวจะแตกหน่อยนะครับ เอ้าหัวแตกว่ะ เอ้าหัวแตกว่ะเฮ้ย headshot headshot อะ เฮ้ยใครยิงเพื่อนผมวะฮะ ตอนนี้ก็ดักได้นะเนี่ยพูดถึงนะเนี่ย ก็ดักได้หลายมุมนั่นแหละพูดถึงนะ โอ้ไม่ได้ใส่ฉายาปาระเบิดมาด้วยสิใครจะขึ้นไปวะ อุ้ยไม่โดนเฮ้ย ขึ้นไปแล้วด้วยโอ้โห96ว่ะ จะทำอะไรข้างบนนี้หนู ผมที่เน้นยิงอย่างเดียวครับ กระสุนหมดชิบหาย
Blue team win.